พาพี่น้องเอียบปลากัน ปลาไปซีเบ็ดมาพี่น้อง เดี๋ยวพอได้ทอด ใส่รสดี กระเทียม เกลือ ชูรส ตำกระเทียมใส่แล้วก็เป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวนึ่งเฮานี่ล่ะ อันนี้ก็ใส่บ่ได้ บ่ล้มมือพี่น้อง พอได้นึ่ง พอได้ปิ้ง คั้นให้เข้ากัน เข้าบ่เข้าดอก ตอนโคโลขี้เหร่เลย นึ่งใส่ผักนี่ก็แซ่บพี่น้อง เฮ็ดแจ่ว หรือสิปิ้ง ปิ้งใส่ปลาท่องโกล้วย คั้นให้เข้ากัน ใส่ข้าวเหนียวนึ่งเฮา จักสิเป็นทรงใดดอก แต่ว่าก็สิเป็นตาแซ่บอยู่ดอก ผมก็เฮ็ดเทื่อแรก ปลาไปซีเบ็ดมาได้พี่น้อง